ท่ามกลางการต่อสู้ทางการเมืองของฝ่ายอำมาตย์และฝ่ายประชาธิปไตยที่กำลังเข้มข้นอยู่ในขณะนี้นะคะ ผนวกกับเวลาที่ผ่านมาและอุปสรรคปัญหาที่ฟันฝ่าก้าวข้าม มานะคะ ได้สร้างให้สตรีผู้หนึ่งก็เกิดความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจค่ะ แม้ว่าจะเข้ามาสัมผัสกลิ่นอายทางการเมืองได้ไม่นาน ติดตามรายละเอียดจากคอลัมน์อัปเดตค่ะ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์มติชน เรื่องศึกษาเป็นใช้เป็นสถานะของยิ่งลักษณ์ความเป็นนายก เป็นอันว่านางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรยังอยู่หากนับจากเมื่อเดือนสิงหาคม 2554 ที่เข้าเป็นรัฐบาลสมบูรณ์แบบตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2550 ก็อยู่มา 2 ปี 6 เดือนเศษ หากนับจากเมื่อเดือนพฤศจิกายน 2556 ที่พรรคประชาธิปัตย์และนายสุเทพเทือกสุบรรณลงมือเคลื่อนไหวเพื่อขับและโค่นอย่างเอาจริงเอาจัง หลังจากอุ่นเครื่องมาตั้งแต่เดือนเมษายนด้วยการยึดพื้นที่ท้องสนามหลวง ก็อยู่มา 4 เดือนแล้ว หากมองจากพื้นฐานที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีประเภทมือใหม่หัดขับ ก็ต้องยอมรับว่าการดำรงคงอยู่เป็นเรื่องเหลือเชื่อ เหลือเชื่อเมื่อนำไปเปรียบเทียบกับนายสมัครสุนทรเวชหรือนายสมชายวงศ์สวัสดิ์ แต่หากมองจากพื้นฐานที่พรรคเพื่อไทยต่อยอดมาจากพรรคพลังประชาชน และโดยเฉพาะพรรคไทยรักไทย ก็จะเห็นว่าเก้าอี้ซึ่งนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั่งอยู่เป็นเก้าอี้ที่ไม่ธรรมดา น่าสนใจก็ตรงที่บทเรียนอันได้จากการสรุป นับจากสถานการณ์รัฐประหารเมื่อเดือนกันยายน 2549 เป็นต้นมาต้องถือว่ากระบวนการของพรรคไทยรักไทยพรรคพลังประชาชน จนถึงพรรคเพื่อไทย มีทั้งพ่ายแพ้สลับกับชัยชนะ นั่นก็คือ พ่ายแพ้จากการถูกรัฐประหารพ่ายแพ้จากการถูกยุบพรรค แม้จะได้ชัยชนะจากการเลือกตั้งในเดือนธันวาคม 2550 แต่พอถึงเดือนกันยายน 2551 ก็พ่ายแพ้ ยิ่งเดือนธันวาคมยิ่งพ่ายแพ้ในลักษณะซ้ำรอยเดิม เพราะพรรคพลังประชาชนถูกยุบการต่อสู้ในเดือนเมษายน 2552 พ่ายแพ้การต่อสู้ในเดือนเมษายนพฤษภาคม 2553 พ่ายแพ้แม้จะพลิกโอกาสได้รับชัยชนะจากการเลือกตั้งในเดือนกรกฎาคม 2554 แต่ก็ถูกตีกระแทกอย่างเป็นระบบอย่างเป็นขบวนการ เห็นได้จากสถานการณ์มหาอุทกภัยในเดือนตุลาคม 2554 เห็นได้จากสถานการณ์เคลื่อนไหวขององค์กรพิทักษ์สยามตามพิมพ์เขียวแช่แข็งประเทศไทยในเดือนพฤศจิกายน 2555 แล้วก็เริ่มจัดหนักโดยหวังจะอาศัยสถานการณ์ปราสาทพระวิหารนับแต่เดือนเมษายน 2556 เรื่อยมาจนถึงเดือนกรกฎาคม เดือนสิงหาคม และเดือนพฤศจิกายน ธันวาคม เดือนกุมภาพันธ์ 2557 ยังอยู่ แต่ก็อยู่แบบกระปลกกระเปลี้ย หากบรรดานักปฏิวัติประชาชนอันแฝงตัวอยู่ในกลุ่มกปปส.ไม่ได้อ่านหรืออ่านโรคไร้เดียงสาฝ่ายซ้ายในขบวนการคอมมิวนิสต์ของ V.I. เลนินแล้วลืมหรือมองข้าม ก็อาจจะไม่เห็นตอนหนึ่งซึ่งเลนินระบุความพ่ายแพ้ได้ให้บทเรียนอันแท้จริงและมีค่ายิ่ง ที่สำคัญก็คือบทเรียนแห่งวิพาทวิธีประวัติศาสตร์ ทำให้เข้าใจสันทัดและมีศิลปะในการดำเนินการต่อสู้ ความพ่ายแพ้ที่จะเริ่มจากพรรคไทยรักไทย ความพ่ายแพ้ที่ต่อเนื่องมาอย่างพรรคพลังประชาชน และรวมถึงที่ต่อเนื่องมาอย่างพรรคเพื่อไทยต่างหากได้นำไปสู่ประสบการณ์และความชัดเจนในลักษณะอันยกระดับมากขึ้น นั่นก็คือ ในยามตกทุกข์ได้ยากจึงจะรู้จักมิตร นั่นก็คือกองทหารที่รบแพ้จึงจะสันทัดในการศึกษา บทเรียนจากพรรคไทยรักไทยพรรคพลังประชาชนจึงตกผลึกมายังพรรคเพื่อไทย กลายเป็นคุณูปการกลายเป็นบทเรียน บทเรียนทั้งหมดนั้นมีแต่นักการเมืองละอ่อนอย่างนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเท่านั้นที่จะศึกษาเป็นใช้เป็น พร้อมเก็บรับมาเป็นอาวุธอย่างใสและซื่อ ถามว่าเมื่อเผชิญกับระลอกคลื่นชาวนา รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรจะยืนอยู่ได้หรือไม่ หากเริ่มจากคำตอบที่ว่าโครงการรับจำนำข้าวเป็นผลดีต่อชาวนาเหนือกว่าประกันราคารัฐบาล นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรน่าจะตีฝ่ามรสุมโลหิตนี้ไปได้ เพียงแต่อาจบอบช้ำเพียงแต่ อาจอ่อนแรงไปบ้าง